สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน พบพ้อกับยายดวนคือเก่าเนาะพี่น้อง พี่น้องสิเชื่อเรื่องวิญญาณอยู่หม่องเก่าบ่พี่น้อง หมายถึงว่าวิญญาณคนที่ตายแต่โดนๆ พี่น้อง ยังอยู่หม่องเก่าบ่ อันนี้ยายดวนก็เชื่ออยู่เด้ เพราะว่าพี่สะใภ้ยายดวนเป็นคนเล่าให้ฟัง พี่สะใภ้นี่ก็คือลาวมาเอาอ้ายยายดวน แต่ว่าเอาลูกลุง เอาลูกอ้ายอีแม่ บัดนี้ลาวไปทำงานอยู่ต่างจังหวัด ทำงานตลอดแหม อยู่พุ้น บัดนี้ลาวก็เกษียณงาน ลาวก็เลยมาอยู่บ้าน มาอยู่บ้านนี่ แต่ว่าลาวไปนอนทุ่งนาพี่น้อง ไปนอนทุ่งนา แต่ว่าลาวใช้มอเตอร์ไซค์พี่น้อง เที่ยวไปเที่ยวมาเอานั่นแหม บัดนี้ลาวมาอยู่ใหม่ๆ ลาวว่า ลาวก็บ่ฮู้จักแม่นบ่ล่ะ ว่าปู่ผู้นั้นก็ตาย ผู้นี้ก็ตายนะ เพราะว่าตอนเขาเจ้าตายเสียชีวิตน่ะ ลาวยังบ่ทันมาเอาอ้ายยายดวนอยู่ ลาวยังเป็นสาวน่ะแหม บัดนี้ลาวมานอนนา ลาวว่ามานอนใหม่ๆ บัดนี้มื้อแรกลาวว่า ลาวมาเอาหม้อแบต หม้อแบตเตอรี่ลาวชาร์จไว้ในบ้าน บัดนี้เอาแล้วบัดนี้ก็กว่าสิหาข้าวหาน้ำให้พ่อให้แม่กินบ่ล่ะ จั่งสิออกไปนอนทุ่งนา บัดนี้มันดึกพี่น้อง กว่าสิแล้วเวียกแล้วงานในบ้านแม่นบ่ล่ะ ดึกประมาณ 3 ทุ่มกว่า บัดนี้ขี่มอไซค์ออกไป บัดนี้มันก็เป็นข้างทาง มันก็ยังเป็นป่าอยู่เด้ บางหม่องเขาเจ้าก็ปลูกอ้อย บางหม่องก็ยังเป็นต้นป่าต้นจิกต้นซาดแหม ลาวขี่มอเตอร์ไซค์ ขับมอเตอร์ไซค์ผ่านมา ลาวบอกว่าลาวเห็นผู้ชายผู้หนึ่ง ลาวว่าพายถุงกระเทียวย่างออกหน้าลาว ออกทางหน้ามอเตอร์ไซค์นั่นแหม ไฟมอเตอร์ไซค์ลาวก็ส่องเนาะ ลาวก็ว่า เอ้า คนมาหากินบ่ ลาวว่า 3 ทุ่มกว่าล่ะ เพราะว่าลาวเห็นพายถุงกระเทียว ลาวว่ามีมีดพร้อม ลาวก็เลยฟ้าวขี่มอเตอร์ไซค์นำ ลาวบอกว่ามันบ่ไกลเด้ ลาวขี่มอเตอร์ไซค์นำนั่นน่ะ จนว่าสิจี้เข้าก้นแหม มึงนี่ เห็นตั้งแต่ส้นแหม ไวไว ว่ามันปิวเอา ย่างเข้าในดอน อันข้างป่าน่ะแหม ข้างทางน่ะแหม บัดนี้ลาวก็เลยว่าแม่นผู้ใดมาย่าง ซะมาไปไวแท้ ลาวก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ผ่าน ลาวก็เลยไปฮอดเถียงนา แต่ลาวก็บ่ได้เล่าให้ผัวลาวฟัง บัดนี้ จนฮอดตอนเช้ามา ลาวก็เลยบ่เล่าอิหยัง บัดนี้พ่อลาวมันเป็นบ่สบายเนาะ ยามมื้อเช้าลาวก็ต้องเข้ามาเบิ่งพ่อ กะว่าตอนแลงลาวก็จั่งได้ออกมา ถ้ามื้อใดมันยาก ก็ต้องเป็นตอนดึก บัดนี้ ยามมื้อเช้านี่ ลาวเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้ว แล้วตอนบ่ายลาวก็เข้ามาในบ้าน ลาวมาเบิ่งพ่อเบิ่งแม่ลาวเนาะ กว่าสิได้ออกไปก็ 3 ทุ่มกว่าคือเก่า ลาวว่าเวลาน่ะ บัดนี้ ลาวไปหม่องเก่า ลาวว่าพี่น้อง ไฟมอเตอร์ไซค์นี่ส่องเข้าไปนี่ เห็นผู้ชายผู้เมื่อคืนนี่ ลาวว่า ผู้เดียวกันพายถุงกระเทียว บัดนี้ลาวก็เลยบีบแตรใส่ ลาวว่า บีบแตรมอไซค์เป๊ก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  ว่าแม่นสิหันหลังกลับมาเบิ่ง บ่หันขึ้นมา ย่างตรงลิ่ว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 เข้าป่าข้างทาง บัดนี้ลาวก็เลยจอด จอดมอเตอร์ไซค์นี่แหม ลาวก็เลยเอิ้น แม่นผู้ใดนี่ เจ้ามาหากินบ่ เจ้าซะมาไปไวแท้ บัดนี้บ่ได้ยินเสียงหยัง เงียบ ลาวว่า ลาวกำลังว่าสิสตาร์ทมอเตอร์ไซค์ เสียงสั่นง่าไม้อยู่เทิงอันต้นไม้แหม ต้นแดง ลาวว่า อยู่ตรงหัวลาวแหม อ้า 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 ลงมา มันขนคิงยายดวนลุก หมากแดงน่ะแหม หมากแดงหมากเขียวๆ น่ะแหม หน่วยบักแดงแหมพี่น้อง ตกโปกเปกโปกเปกโปกเปก ลาวว่า ตกผากๆ ลงมา โอ้ย ลาวว่า จับมอเตอร์ไซค์ได้สตาร์ทแล้ว สตาร์ทฮอดเถียง บัดนี้ สั่นอยู่ซี้ ลาวว่า ลาวสั่น ลาวไปเว้าให้ผัวฟัง โอ้ย จั่งใดก็ผีหลอกหลอกข้อยเด้อ ว่าซั่น บัดนี้หลอกอยู่ไส ผัวเลยถาม หลอกอยู่ดอนทางมานานั่น เอาเป็นจั่งใด ว่าซั่น โอ้ย ขนคิงยายดวนลุก หลอกแบบใด บัดนี้ อันพี่นางลาวก็เลยว่าเนาะ อันพี่สะใภ้นั่นล่ะ ลาวก็เลยว่า โอ้ย มื้อคืนวานนี่ข้อยก็เห็น เห็นผู้ชายพายถุงกระเทียว พอแต่ข้อยขี่มอไซค์มาใกล้สิฮอดนี่ จั่งใดจั่งเข้าในดอนหายวับไป ไปไวว่าแม่น ปิวว่าแม่นหนุน ลาวว่าจั่งซี้เนาะ บัดนี้ มื้อนี้ข้อยก็เห็นอีกนี่ ข้อยเห็นผู้เดียวกันเลย แล้วย่างเข้าในดอน บัดนี้ข้อยก็เลยจอดมอเตอร์ไซค์ ข้อยเอิ้นถาม บัดนี้ผัวก็เลยว่า ไปเอิ้นตามหาสแต็กอีหยัง ผัวว่า เดิกๆ ดื่นๆ ไปหาเอิ้นใส่คนอยู่เป็นผู้ชายแล้วบ่ย้าน อันเขาข่มขืน ผัวว่าน่ะแหม แล้วบ่ย้านเขาฆ่า ว่าซั่น โอ้ย ข้อยก็คิดว่าเป็นคนมาหาอยู่หากิน ผู้เมียว่า บัดนี้ข้อยจอดอยู่ว่าซั่น มอเตอร์ไซค์นั่น สั่นง่าแดงใส่ข่อย หมากแดงหน่วยเป็นๆ นั่น ขูลงมาโขบๆ อยู่ว่าซั่น ข่อยก็บ่อยู่แล้ว สตาร์ทมอไซค์ได้ ข่อยก็มาหาเจ้า บัดนี้เพิ่นก็เลยว่า ว้าย ขนคิงยายดวนลุกพี่น้อง ผีหลอกหลอกเจ้าล่ะเพิ่นว่า ปู่นั่นแหล้วเพิ่นว่า ลาวตายแต่โดนแล้วเด้เพิ่นว่า อันคำว่าปู่นี่ก็คือว่า อันน้องเขยแม่ลาวนั่นแหม เขาเจ้าตายแล้วเขาเจ้าเอาเผาไว้ดอนนั่น ตายได้หลายปีแล้วเด้พี่น้อง ว่ามันตายได้เป็นเกือบ 20 ปีพุ้นบ่ ตายนั่น บัดนี้ผู้จั่งใดคนสูงๆ คนสูงๆ ดู เป็นคนโครงกระดูกใหญ่ๆ เป็นคนรูปร่างใหญ่ๆ แม่นคักๆ เพิ่นว่า แม่นแล้ว แม่นแล้ว อันผู้ผัวนั่นว่า ป๊าด ลาวตายตั้งโดนตั้งนาน ลาวก็ยังบ่ไปเกิดไปขานอยู่เนาะ ผู้ผัวนั่นว่า อัน เจ้าเห็นอีหลีซะบ่ โอ้ย ข้อยสิตั๋วเจ้าหยัง เมียว่า แม่นคักๆ ผู้ผัวว่า บัดนี้ลาวก็เลยเว้าเนาะ มื้ออื่นนี่ล่ะ ข้อยสิไปบอกลาวว่าซั่น หลุมลาวอยู่หั่นแหมพี่น้อง ลาวว่า เพราะว่า อัน ผู้ผัวนี่ ผู้อ้ายยายดวนนี่ก็เลยว่า ลาวสิถามเจ้าซื่อๆ ดอก เพราะว่าลาวบ่เห็นเจ้าจักเทื่อ เจ้าเพิ่งมาอยู่บ้าน และข้อยเอาเจ้านี่ ลาวก็ตายแล้ว ลาวตายก่อนข้อยไปเอาเจ้า ลาวอาจสิถามเจ้า หรือลาวอาจสิบ่รู้จักเจ้าว่าเจ้าเป็นคนมาแต่ไสนั่นนะ ผู้ผัวว่า บัดนี้ เขาพากันนอนจนฮอดตอนเช้า ฮอดตอนเช้าบัดนี้ อ้ายยายดวนนี่แหม เพิ่นก็เลยย่างเข้าไปดอนนั่น เข้าไปหม่องหลุมเก่าเขาเจ้าเผานั่นแหม มันก็ยังแต่หลักจอมกอมเนาะพี่น้องเนาะ หลักจอมกอมมันเป็นหลักไม้แดงไม้ดู่ แต่กี้มันมั่นเด้ เพิ่นเอาฝังไว้ ลาวก็เลยไปบอกว่า เจ้าอย่ามาหยอกเด้อ อันนี้หลานใภ้เจ้าเด้อ ตุ๊ข่อยเพิ่งมาอยู่บ้าน ตุ๊ข่อย แต่กี้ตุ๊ข่อยทำงานอยู่อันพู้นอยู่ต่างจังหวัด ตุ๊ข่อยเกษียณงาน ตุ๊ข่อยเลยมาอยู่บ้าน เจ้าอย่าเฮ็ดให้เขาย้านเด้อ เพราะมันเป็นเส้นทางเที่ยวไปเที่ยวมา ข่อยมาอยู่ทุ่งนาแล้ว ไปบอกเพียงพี่น้อง อันนี้ลาวเลยว่า จากมื้อนั้นมา ลาวเที่ยวทางเส้นนั้น ก็บ่มีเด้พี่น้อง ลาวว่าบ่มีคอกๆ แคกๆ บ่เห็นคนย่างแหม นี่ล่ะ เพิ่นเลยว่า บางเทื่อ อันวิญญาณนี่ มันก็ยังอยู่หม่องเก่าเด้ บัดนี้อาจสิถาม ว่าคนผู้นี้แม่นผู้ใด บ่ฮู้จัก ก็สิถาม ถามลักษณะผีถามพี่น้อง ลางเทื่อก็สั่นง่าไม้ใส่เด้อ ผู้เฒ่าเพิ่นเว้าแต่กี้เนาะ สั่นง่าไม้แกว่งโยนก้อนดินใส่จั่งซี้แหมพี่น้อง นี่แหละคือการถามของผีหลอก เพิ่นว่า อาจสิเอิ้นถามว่า อัน สิไปหยังจั่งซี้แหม บัดนี้ บางเทื่อก็สิเห็นเป็นโตเป็นตนจั่งซี้นะ บัดนี้คันเฮาบ่ตอบจั่งซี้ก็สิสั่นง่าไม้ใส่แหม อันนี้ผู้เฒ่าเว้าให้ยายดวนฟังเด้อพี่น้อง นี่ล่ะมันเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับพี่สะใภ้ยายดวน มันเป็น ยายดวนคิดว่ามันเป็นวิญญาณอยู่หั่นเนาะ วิญญาณบ่ทันไปเกิดไปขาน บัดนี้อาจสิถามก็ได้ มันเป็นคนแปลกหน้าแม่นบ่ ก็เลยว่าเป็นวิญญาณยังอยู่หม่องนั้น ยายดวนก็เลยมาเล่าให้พี่ให้น้องให้ลูกให้หลานฟัง ว่าอันนี้มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับพี่สะใภ้ยายดวน คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้อง จั่งพ้อกันเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ยายดวนก็ลาไปก่อนพี่น้อง สวัสดีค่ะ